ไอเอ็มพรภัตสีะมัตโมไอเอ็มพระยพระเพาตุโม่ไอเอ็มพระสุนรธรรมปัญโยไอเอ็มพระมหาสุวัตสีรสุโธไอเอ็มพระภูษุสุรสิสุรัสสิทีไอเอ็มพระพิรมตระทโรดิสกูปิสตัดฟอร์มตเตอร์ดีกีอินพุตหน่ง แอดโฟเลสตออฟยิปมังมหาวิยาลยงกรราชวิทยาอัยูนิเวอร์ซิตีวัดไร่ขิงนครปฐมวิอา e าแอดเกษตรพันธลามพันเทอร์วิสิตอาสมอร์งถึงอิงกระทุ่มแบนสมุรสาครนทูบิงออฟออฟยูทูว o เวอร์ชิ เดอะบุตดาอินเมดอินไซเดอะแชมเปญเดวิหลวงพ่อโพเดอร์ฟอรีบุตดาเดอะบุตดาอินเมดออฟวัดเกษตรพันพรามวิสิตอาบัดอินเมดเพนเทนอินโกอินนาโพเจอออฟเบสิงไอวูดไลทถูบินยูทูบเทคอารูแอดดิบบิวตี้ฟูลเปนสิงออฟบุตดาไบโอกราฟี วัดเกษตรทนธรรมอีพอันนิวรีบิวทัมโพอิบอดไลท์เอทอาฟอยฟอนทัมโพอินทูสันอนดีซิปอารโยคอนโทร o มออนอิเรเวนแอฟฟิลซูเทิรตันทีนเดย์เฮลทออกปนัย อโกมิต mm ิงอีเวนต์ออนเดนมีรรที่สี่สอฟบรีนูเท่าทันศตวรรษที่สี่ชูจวิทแอดเอ็กซินซินเดบุษิ Here, least it is a mark of the body from the monk's deep to wall. limit is about the direct mark in the things were made in a written, or or heavy, a way that cannot be moved naturally. Logimit อี m ์เม่ฟรอว์ด์ยูฟอ o ์ h ิ m บอ r ออร์ดิ o ูบอตันอี a ์มีสายสิงห์เดบุตรพร้มรร์วอร์ดฟอร์เฮฟวโรเกวิบีควนเดบุตรอันนาลบริอม ที่เพอร์เคมทูอาร์ทูบีโอดีนแอลอแมนเดอฮิสเปอร์ทูแมเนียเพสโซฮีริโคลเดอะมังทูมิสทูแคสเธอออร์ดิสเพอร์ฟอร์มมาบุติสต์มังในเดสเคเปอร์พีเซอร์ซังแอสเซนติ้ง ตคันดาเมนทอนพีเฟนโอดเชงแอนคิชินาคังดาคา i ินเดอะดีไซ e d เนสแอีลูมิมิตวิดบีไนเดอร์ the เฟิร์สวิลล์บีดล่นมิว บีแพดอินดิฟอร์เลนดิเรกชันอาราวเดอะอุโบสถออฟเดอะไดเรกชันเซอร์ลาวดิงออฟอุโบสถอินคอร์เดอร์เล็กอันสับเป็นเชียนไดเรกชันอินอะซิมบอยออฟเดอะบูตดิสฟินโฟเลตซิตติ้งเดอะบูตดิ ในออฟเดอะไดเรกชันและแมนเทนเดอะอุโบสถเดอะอินออฟลูมิมิตแฮดเดอะฟอลโลนิ่งมิดนิ่งเดอะเฟิร์สลูมิมิตวอสคอลล์ลูมิมิตลูกเอกวิดวอสเดอะบอสอินคอเทนและวอสเบรดิชและเดอะวิดเจนต์ออฟเดอะอุโบสถ for พอชิปปิ้งเดอะลอสกุฎาเดอะเซกาบอสเบรนส์ในเดอะอินและบอสในรูปของจิบโบรสต์ดีสลุคไมมิสบอสอลสแตนดิ้งและจะเป็นข้าวเทสในเฟิร์สไลท์พอชิปปิ้งเดอะเฟิร์สดีไซเพลหูเนมอันยาโกธัญญาเดอะเทิร์สบอสเบรนส์ในเดอะเซา Is for worshipping Mahakalpa the first was built in the south for worshipping Shadimud. The fifth was built in the southwest for worshipping Upari. The sixth was built in the west for worshipping Ananda. The seventh was built in the northwest for worshipping Kat. Vajrayana. The eighth was buried in the north for worshipping Mat Kandrayana. And the last was buried in the north east worshiping Lakula. The building of the limit of building the Ubosot is built for Buddhist worshipping and it is ah. a subception of Buddhism for man will to all there are six war to the first win how the six signet of all nation the second do not born in the lower world family the third it Born in the woman world will be born at the king the four e a b o r n in the heaven will be m a t h a s a k กเทวร a ตน the f f i p will be complete with will and have abide คอมเพลชันเดอะซีวิลาร์ฟอร์อารองคาร์บิทอลิสเมนต์ออฟเดอะยูดิงอเวนต์เบลลิสที่ลูกนี้คือเรื่องที่สำคัญสำหรับวัดนี้ที่เป็นตึกที่มุกสุด ดีทีมที่ o ูกทำไว e ดีกว่าสด That has been built for many years and spent a lot of money to build for using the benefits of m a n e leads to all quality according to the principle of the discipline some temple has organized a lost event h e a v y a joyful entertainment there are many b o o h s this joining together